สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน คืนนี้ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปในความมืดมิดของความเชื่อเก่าแก่ และแรงอาฆาตที่ไม่มีวันดับ เรื่องราวนี้กินเวลายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ เกิดขึ้นที่เรือนไม้สักโบราณหลังหนึ่ง ที่ซึ่งความตายไม่ได้นำมาซึ่งการจากลา แต่เป็นการเริ่มต้นของการจองจำ ตัวเอกของเรื่องคือลุงสม ชายวัยห้าสิบปลายที่เพิ่งกลับจากต่างแดนพร้อมเงินเก็บก้อนหนึ่ง เป้าหมายของเขาคือการกลับมาใช้ชีวิตเกษียณอย่างสงบในที่ดินผืนสุดท้ายที่ปู่ย่าทิ้งไว้ นั่นคือที่ดินที่มีเรือนไม้สักกลางสวนกล้วยตั้งอยู่ ลุงสมไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดา แกมักจะพูดเสมอว่า ผีที่น่ากลัวที่สุดคือผีคนเป็น ความไม่เชื่อนี้เองที่เป็นเหมือนการเปิดประตูต้อนรับบางสิ่งบางอย่าง ที่รอคอยการกลับมาของใครสักคนมานานแสนนาน เรือนไม้สักหลังนี้สวยงามตามแบบฉบับโบราณ แต่ถูกทิ้งร้างจนทรุดโทรม ต้นกล้วยป่าขึ้นล้อมรอบจนทึบ ชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้ โดยเฉพาะช่วงเวลาหลังพระอาทิตย์ตกดิน ในวันแรกที่ลุงสมเข้าไปสำรวจเรือนด้วยตัวเอง เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ภายในเรือนมันเย็นกว่าภายนอกอย่างน่าประหลาด แม้จะเป็นช่วงบ่ายแก่ๆ ที่แดดร้อนจัด กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นหอมเย็นของดอกจำปีที่คล้ายจะลอยมาจากในอากาศ แต่ไม่มีต้นจำปีอยู่ใกล้ๆเลย รอยรอยที่พื้นไม้สักชั้นบน มีรอยขูดขีดเป็นทางยาว เหมือนมีการลากอะไรหนักๆไปมา ลุงสมคิดว่าคงเป็นรอยรอยของสัตว์ป่า แต่รอยนั้นมันดูใหม่เกินกว่าจะเป็นรอยเก่า ลุงสมตัดสินใจจ้างช่างมาปรับปรุง และเข้าไปนอนเฝ้าเรือนเองทุกคืน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย นี่คือการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คืนแรก ลุงสมนอนบนเตียงพับที่ชั้นล่าง ขณะที่เคลิ้มหลับ เขาได้ยินเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตที่ชั้นบน ไม่ใช่เสียงลั่นตามปกติของไม้เก่า แต่มันเป็นเสียงฝีเท้า เสียงฝีเท้าที่เดินไปมาอย่างช้าๆ และหยุดอยู่ตรงบริเวณเหนือศีรษะของเขาพอดี ลุงสมลุกพรวดขึ้นมาคว้าไฟฉาย ส่องขึ้นไปบนเพดานไม้ เงียบ ไม่มีอะไร แต่เมื่อเขาล้มตัวลงนอนอีกครั้ง เสียงนั้นก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ราวกับเป็นการเย้ยหยัน เหตุการณ์ดำเนินไปหลายคืน จนความหวาดระแวงเริ่มกัดกินจิตใจของลุงสม เขาเริ่มนอนไม่หลับ กินไม่ได้ และความน่ากลัวที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาเริ่มเห็น คืนหนึ่ง ขณะที่ลุงสมกำลังจะเข้าห้องน้ำข้างเรือน เขาเหลือบมองผ่านหน้าต่างชั้นบนของเรือน เขาเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ข้างหน้าต่าง สวมสบายสีขาวนวล ผมยาวสยาย ใบหน้าซีดเผือด เธอไม่ได้มองมาที่เขา แต่เธอมองออกไปไกลโพ้น ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น ลุงสมวิ่งหนีไปตามทุ่งนาอย่างไม่คิดชีวิต เขากลับมาในตอนเช้าด้วยร่างกายที่สั่นเทา และวันนั้นเองที่เขาได้พบกับความจริง ขณะที่ช่างกำลังรื้อพื้นไม้ชั้นสอง พวกเขาได้พบกับห้องลับใต้พื้นที่มีการฉาบปูนปิดไว้อย่างแน่นหนา เมื่อกระเทาะปูนออก ทุกคนแทบจะอาเจียน ข้างในมีโครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกมัดด้วยเชือกป่านเก่าๆ มีเศษผ้าไหมเก่าเปื่อยยุ่ย และที่สำคัญที่สุด บนข้อมือของโครงกระดูกนั้น มีกำไลสำริดโบราณที่ถูกทบจนแตกหัก สวมติดอยู่ ทันทีที่พบศพ บรรยากาศในเรือนก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความเย็นยะเยือกกลายเป็นความร้อนรุ่มของแรงอาฆาต คืนนั้นลุงสมไม่ได้แค่ถูกหลอกเท่านั้น แต่เขาถูกถูกทำร้าย ลุงสมเล่าว่าเขาถูกบีบคอขณะนอนหลับ ร่างกายถูกกดทับจนหายใจไม่ออก เขาต้องพยายามอย่างหนักเพื่อตะเกียกตะกายให้พ้นจากพันธนาการที่มองไม่เห็น เมื่อลืมตาขึ้น เขาเห็นแค่เพียงเสียงดำทะมึนที่จางหายไป แต่รองรอยที่คอของเขานั้นแดงเป็นรอยนิ้วมือ ลุงสมหนีไปหาป้าทอง หญิงชราผู้รอบรู้ในหมู่บ้าน ป้าทองมองดูเศษกำไลสำริดและฟังเรื่องราวทั้งหมดอย่างตั้งใจ น้ำตาของป้าทองไหลอาบแก้มเมื่อความทรงจำเก่าๆย้อนกลับมา ป้าทองเล่าว่า เรือนไม้สักหลังนี้ไม่ได้เป็นของปู่ย่าลุงสมมาตั้งแต่แรก มันเป็นของขุนเดชผู้มีอิทธิพลในสมัยก่อน ขุนเดชมีภรรยาที่สวยงามมาก ชื่อแม่นวล แต่ขุนเดชเป็นคนเจ้าชู้ และมีจิตใจอำมหิต ส่วนแม่นวลนั้นแอบรักอยู่กับชายหนุ่มผู้ยากจน ชื่อไอ้สิน เมื่อขุนเดชรู้ความจริง เขาไม่ได้ฆ่าไอ้สิน แต่เขาเลือกที่จะจองจำแม่นวลไว้ที่เรือน เพื่อให้เธอตายทั้งเป็น แม่นวลถูกขัง ถูกอดข้าวอดน้ำ ถูกทุบตีซ้ำๆ ที่สำคัญ ขุนเดชได้ทุบทำลายกำไลสำริดที่ไอ้สินให้ไว้เป็นของดูต่างหน้าต่อหน้าต่อตาแม่นวล จนแม่นวลขาดใจตายด้วยความแค้นที่ไม่มีวันอภัย ร่างของแม่นวลถูกยัดไว้ใต้พื้นห้องนั้น ถูกผูกมัดเพื่อไม่ให้วิญญาณไปผุดไปเกิด และเพื่อให้วิญญาณที่เต็มไปด้วยความอาฆาตนี้ เฝ้าสมบัติและความชั่วร้ายของขุนเดชไว้ตลอดไป ลุงสมเข้าใจแล้วว่า แม่นวลไม่ใช่ผีร้ายที่ไร้เหตุผล เธอคือวิญญาณที่ถูกจองจำด้วยแรงแค้นและต้องการการปลดปล่อย ลุงสมตัดสินใจนำเงินที่เหลือทั้งหมด จัดพิธีฌาปนกิจให้กับโครงกระดูกของแม่นวลอย่างสมเกียรติ พร้อมทั้งทำพิธีขอขมาต่อหน้าเรือนไม้สักเก่า ในคืนที่พระอาจารย์มาทำพิธี ขณะที่บทสวดแผ่เมตตาถูกขับขาน ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้เห็น กลุ่มควันสีขาวบางเบา ลอยขึ้นจากเรือนไม้สักชั้นสอง กลุ่มควันนั้นหมุนวนอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความรวดเร็ว พร้อมๆกับเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังแตกออก เสียงนั้นคือเสียงของเชือกบานที่มัดวิญญาณ หลังจากนั้นเรือนไม้สักกลับมาสงบอย่างแท้จริง ลุงสมปรับปรุงเรือนหลังนั้นจนสวยงาม และกลายเป็นบ้านที่อบอุ่น ลุงสมไม่เคยลืมแม่นวล เขามักจะจัดดอกจำปีมาบูชาไว้ที่หน้าต่างชั้นสองเสมอ เป็นการแสดงความเคารพต่อวิญญาณที่เคยเจ็บปวด และเป็นการระลึกว่า ความแค้นที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะถูกสลายได้ด้วยความเมตตาและความเข้าใจ เรื่องราวของเรือนไม้สักอาถรรพ์จบลงแล้ว แต่คำถามยังคงอยู่ ในบ้านของท่าน ในที่ดินที่ท่านครอบครอง หรือแม้แต่ในห้องที่ท่านนอนอยู่ทุกคืนนี้ ท่านแน่ใจแล้วหรือยังว่า ท่านคือเจ้าของที่แท้จริง วิญญาณที่ถูกจองจำอาจจะยังคงเฝ้ารอ ใครสักคนที่จะมาปลดปล่อยพวกเขา ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี และระลึกไว้เสมอว่า บางเรื่องราวไม่ได้จบลงเมื่อคนตาย แต่มันจะจบลงเมื่อความแค้นได้ถูกคลี่คลายแล้ว พบกันใหม่ในเรื่องเล่าสุดสยองตอนหน้า สวัสดีครับ